นักร้องเพลงดังล่าสุดถูกต้นสังกัดลงดาบ ปมโพสต์เหตุยิงพารากอน หนิงไอลีนถูกต้นสังกัดสั่งพักงาน ปมแสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสม เหตุการณ์ยิงพารากอน เจ้าตัวโพสต์ข้อความขอโทษ รู้สึกเสียใจและขอรับผิดไว้คนเดียว กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลอีกครั้ง หลังจากศิลปินอินดี้ร้อยล้านวิว หนิงไอลีน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการยิงพารากอนในทางที่ไม่เหมาะสม ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาขอโทษในภายหลัง ทางด้านต้นสังกัดไทดอลมิวสิกไม่นิ่งเฉยประกาศระงับงานหนิงไอลีนทั้งหมดทันที สำหรับข้อความที่หนิงไอลีนขอโทษระบุว่า หนิงต้องขอโทษทุกคนกับสิ่งที่หนิงได้ทำลงไปทั้งหมด เกิดจากความผิดของหนิงเอง หนิงขอโทษทางค่ายและแฟนคลับของหนิง ทุกๆคนที่เห็นโพสต์ของหนิง หนิงขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง และได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ หนิงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความผิดทั้งหมด หนิงขอรับไว้เองคนเดียวค่ะ ส่วนทางด้านต้นสังกัดของศิลปินสาวอย่างไทยไอดอลมิวสิกได้ร่อนจดหมายระงับงานของเจ้าตัวทั้งหมด โดยเนื้อหาในแถลงการณ์ระบุว่า เนื่องจากหนิงไอลีนได้มีการโพสต์โซเชียลในช่องทางส่วนตัว โดยมีเนื้อหาข้อความไม่เหมาะสม ทางค่ายไทดอลมิวสิกรู้สึกเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทางค่ายไม่ได้มีนโยบายสนับสนุนพฤติกรรมและการกระทำดังกล่าวของศิลปิน ทั้งนี้ทางค่ายไม่ได้นิ่งนอนใจกับการกระทำดังกล่าวของหนิงไอลีน จึงขอประกาศระงับงานทั้งหมดกับทางค่ายไทดอลมิวสิกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป